จะดีแค่ไหน ถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่ายๆ จากรอบตัวคุณกับยุคใหม่ของการสร้างรายได้ จากการใช้จ่ายของคุณ ไม่ว่าจะช้อปปิ้ง จองโรงแรม ร้านอาหาร ตั๋วเครื่องบิน จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ หรือแม้แต่ค่าโทรศัพท์ ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไป จะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันที กับสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์
ทุกการช็อปผ่าน Shopgenic คุณจะได้สินค้าในราคาที่ดีกว่า เพราะทุกรายการสั่งซื้อ คุณจะได้เงินคืน บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ที่สำคัญ Shopgenic มีสินค้าและบริการให้เลือกช็อปหลากหลายรายการ ครอบคลุมทุกการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า เครื่องสำอาง รองเท้ากีฬา สบู่ ยาสีฟัน ทีวี ตู้เย็นโทรศัพท์ โต๊ะทำงานหนังสือ โน้ตบุ๊ก ตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม ประกันรถยนต์ จ่ายค่าน้ำค่าไฟยังได้เลย เพียงแค่คุณเข้าแอป Shopgenic กดเข้าร้านค้าที่คุณถูกใจ เลือกสินค้าที่เล็งเอาไว้ แล้วชำระเงิน แค่นี้คุณก็จะได้สินค้าในราคาดีดีพร้อม cashback เงินคืน ง่าย แค่นี้เอง cashback ที่ได้จะถูกนำไปรวมที่บัญชีของคุณ ซึ่งสามารถถอนเป็นเงินสดได้ภายหลัง ยัง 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 ยังไม่หมดแค่นี้ Shopgenic เอาใจสายช็อป ยกขบวนโปรโมชั่นสุดคุ้ม เตรียมมาถล่มคุณอีกเพียบ นอกจากนี้คุณสามารถสร้างธุรกิจผ่าน Shopgenic ได้ง่ายๆ เพิ่มกำไรให้คุณได้อีก คุณสามารถสร้างธุรกิจผ่าน Publisher App ได้ง่ายๆ บอลสนใจและทำการคลิกลิงก์ทันที Publisher App ที่ว่านี้เป็น social commerce ในยุค New Normal ที่มากกว่า e-commerce ทั่วไป ครอบคลุมไม่ใช่เพียงแค่สินค้า แต่ยังรวมบริการโรงแรม สายการบิน หนังสือ อาหาร เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้ชีวิต แล้วนำลิงก์จาก Publisher App ไปโพสต์ผ่านโซเชียลของตัวเอง ทั้งใน Facebook YouTube Instagram TikTok รวมถึงเว็บไซต์ อยู่มาวันหนึ่ง เกต นั่งดูคลิปใน Facebook ถ่ายไปถ่ายมา ดันมาเจอโพสต์ของบอลที่ลงขายคอลลาเจน เกตสนใจแล้วสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลทันที หลังจากเกตชำระเงินเรียบร้อย บอลจะได้คอมมิชชั่นจากการขายโอนเข้าบัญชีแบบอัตโนมัติ เช้าวันต่อมา ฟลุกกำลังหาที่พักในภูเก็ตเลย search หาทาง Google เผอิญไปเจอโพสต์แนะนำที่พักของบอล ฟลุกคลิกเข้าไปดู จากนั้นทำการจองที่พักแล้วชำระเงิน คอมมิชชั่นก็โอนเข้าบัญชีของบอลอีก บ่ายวันเดียวกัน เอ กำลังเล่น TikTok ตามปกติเหมือนทุกๆวัน จนไปเจอโพสต์ของบอลที่ขายเครื่องสำอางจบปัญหาสิว เอสนใจ กดเข้าลิงก์ทำการสั่งซื้อแล้วชำระเงิน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นอีก สรุปคือ ถ้าเต้ซื้อจักรยานไฟฟ้าผ่านลิงก์ของบอลทางเว็บไซต์ อาร์มซื้อแผ่นเกมผ่านลิงก์ของบอลทาง YouTube ต้น ซื้อหนังสือผ่านลิงก์ของบอลทาง Instagram ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นในทุกยอดการสั่งซื้อ ยิ่งคนเข้าไปสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนมากเท่านั้น สามารถสร้างรายได้เร็วที่สุดในยุคนี้ โดยไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว ที่สำคัญคือทำได้ง่ายมาก ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้ละ สนใจสร้างธุรกิจผ่าน Publisher App คลิกเลย